สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอ Thorauto กันอีกแล้ว เช่นเดิมครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งานปลดระวางมือเดียวจากป้ายแดงเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลครับ และเป็นตัวท็อปได้สีขาวมุกด้วยครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ All New Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้รถผู้บริหารปลดระวางมาครับ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ สีขาวมุกสวยๆ เหลี่ยมสันตัวรถเดิมคมชัดครับ โครงสร้างเดิม warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ และคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าน็อตไม่มีแกะครับ การันตีเลขไมล์ให้ประวัติศูนย์เช็คได้ครับ ไฟหน้าของตัวรถคันนี้นะครับ จะได้เป็นโปรเจคเตอร์ครับ ดวงใส ๆ สวย ๆ เลยนะครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สาม เส้นนะครับ และตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในโครมเดียวกันเป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์คู่หน้ามีให้ไฟตัดหมอกมีให้ครับ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมครับ โลโก้โตโยต้าตรงกลางจะมีโทนสีฟ้านะครับ ตกแต่งด้วยนะครับบ่งบอกว่าคันนี้คือไฮบริดนะครับผม เลขทะเบียน หนึ่งขอไข่นอนเนสามศูนย์เจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ตาปั๊มโตโยต้าคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มมีให้เรียบร้อยภาษีพรบต่อให้ใหม่แล้วนะครับ หลังคาซันรูฟได้เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ส่วนล้อและยางนะครับ คันนี้จะเป็นแม็กอลอยขอบ สิบเจ็ด ติดมากับตัวรถเลยนะครับ รัดด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สามสิบ ครับ ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลย ดอกยางแน่น ๆ เลยนะครับผมนะ คันนี้โอ้โหโคตรคุ้มนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ช่วงล่างนิ่มๆครับผม ส่วนกระจกมองข้างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ปรับและพับไฟฟ้าครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี และระบบ Blind Spot แจ้งเตือนเวลาแซงซ้ายขวาให้ด้วยครับ มือเปิดได้เป็นโครเมียมทั้ง สี่ มุมประตูครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำล้วนครับ ดูไฮดูหรูและก็ดูดุดันด้วยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง โครงสร้างหลักๆครับเสาบีเดิมน็อตไม่มีแกะครับ รถผลิตปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบ ตรงปีนะครับผมนะเม็ดอาร์ตกระดูกงูก็เดิมทุกเม็ดครับ และสำหรับคันนี้นะครับผมตั้งขายในราคาถูกกว่าป้ายแดง แปดแสน บาทครับ คันนี้เนี่ยเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่รวมค่าสีนะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งขายอยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าใครสนใจรีบทักมาได้เลยนะบอกเลยว่ารถสวยสเปคป้ายแดงสภาพป้ายแดงครับ และเป็นไมล์หลักหมื่นด้วยไมล์แท้ ประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้นะครับผม ในส่วนของตัวด้านท้ายของรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากครับ แล้วก็ดู high class มากๆครับ ฝาท้ายเดิม คิ้วได้เป็นโครเมียมครับ และสลักโลโก้คำว่า Camry ไว้ด้านหลังครับ กล้องถอยหลังติดกับตัวรถมีมาให้เรียบร้อยครับ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับ และมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สี่ จุดครับ ฝากระโปรงท้ายเนี่ยเขามีโช้คให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยคือเรากดปุ่มเปิดได้เลยนะครับผม ห้องเก็บของครับทั้งกว้างทั้งลึกครับผม แล้วก็ในส่วนของบล็อกเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์พื้นฐานมาครบครับ แล้วก็โครงสร้างหลักๆเนี่ยเดิมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยซีลนะครับ สีขาวไข่แบบนี้นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมทั้งหมดเลยนะฮะใครที่สนใจหรือหาอยู่ทักมาได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของออปชันด้านในของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลย เป็นกุญแจรีโมทครับ ปุ่ม Engine Start คันนี้ได้แอร์แบ็กทั้งหมด สิบ ใบเลยนะครับผมรอบตัวรถ มาไล่กันที่แผงประตูก่อนครับ จะเป็นโทนสีดำกระจกเป็น full auto ทั้ง สี่ บานครับ ระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า และก็ Memory Set เบาะได้ สอง หน่วยความจำครับ ส่วนตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนัง สาม ก้าน multifunction ครับ มี Adaptive Cruise Control ระบบล็อกเลน ระบบเตือนช่วยเบรกครับ และ Paddle Shift มีมาให้ครับ สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับเราได้ด้วย แล้วก็ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้ครับ ส่วนหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลครับ คันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นหกพัน โลครับ ไมล์แท้ หน้าจอเครื่องเล่นนะครับ จะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ เป็นของยี่ห้อ เจ บี แอล นะ คันนี้เนี่ยมีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ครับ ส่วนแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบ Triple Zone เลยนะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมี คิว ไอ Charger Wireless นะครับ หรือว่าแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายครับ ช่องชาร์จไฟให้ หนึ่ง ช่องนะครับ ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ อย่างละ หนึ่ง ช่องครับ ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ถุงเกียร์สภาพสมบูรณ์ หัวเกียร์สภาพสมบูรณ์ครับ โหมดการขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดนะครับ Eco Normal Sport อี วี Mode เบรกมือเป็นไฟฟ้า เบรกโฮมีให้ครับ และเบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับอากาศได้ด้วยนะครับผมตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามครับ ส่วนตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะฮะสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ยับไม่แตกไม่ขาดครับเป็นปรับไฟฟ้าทั้งตัวรถเลยหลังคาสลูฟไฟฟ้ากระจกตัดแสงครับผมนะสำหรับกระจกมองหลัง ส่วนด้านหลังครับผมนะฮะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันสภาพสมบูรณ์ครับและมีแผงควบคุมนะครับสามารถ control เบาะได้นะครับ control อุณหภูมิม่านหลังไฟฟ้าและเครื่องเล่นวิทยุได้ครับรวมถึงอุณหภูมิหรือว่าแอร์ด้วยนะครับผมนะคันนี้ครับสภาพสวยสมบูรณ์เลยโครงสร้างต่างๆเม็ดองเม็ดอาร์ตเดิมหมดเช่นเดียวกันครับผมนะ warranty ให้ครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะฮะและเลขไมล์เจ็ดหมื่นหกพันโลไมล์แท้ครับการันตีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวเลขไมล์คันนี้นะฮะมาดูในส่วนของ body ด้านหน้ากันบ้างครับ นี่นะฮะฝากระโปรงก็มีโช้คให้ครับเปิดปิดง่ายสบายๆเลยครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับทำงานควบคู่กับระบบไฮบริดครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากนะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรได้เลยนะครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขามี warranty ศูนย์ให้ถึง สิบ ปีเลยนะครับเครื่องยนต์สวยๆสมบูรณ์สภาพแห้งๆครับไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมครับส่วน body นะคานหน้านะครับเบ้าโช้คด้านหน้านะครับหรือแม้แต่ตัวน็อตคานด้านในและน็อตฝากระโปรงเนี่ยไม่มีแกะครับผมของเดิมหมดเลยแผงฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับหรือว่าสติกเกอร์คำเตือนต่างๆเนี่ยของเดิมครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขครับพี่ๆท่านไหนหาอยู่เนี่ยทักมาได้นะครับสำหรับ All New TOYOTA CAMRY สองจุดห้า Hybrid Premium ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบ ครับคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับถ้าสนใจติดต่อมาเลยเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมไอ Thorauto ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ